สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูโมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หัวข้อสถานะของสสารนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งหัวข้อแรกเลยนะคะ เกี่ยวกับสารรอบตัวเรานะคะ เราก็จะมาดูกันซิว่าวันนี้สถานะของสสารแบ่งออกเป็นกี่สถานะ แล้วแต่ละสถานะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ เราก็จะมาดูสสาร เอ๊ะ คำว่าสสาร สสารคืออะไรก่อน สสารก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีมวลนะคะ ต้องการที่อยู่นะคะ สามารถจับต้องได้นะคะ ซึ่งสิ่งของหรือสารต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดทั้งมวล ล้วนแล้วแต่เป็นสสารหมดเลย ทีนี้สสารแบ่งออกเป็นกี่ประเภทล่ะ สสารนะคะ ถ้าใช้สถานะเป็นเกณฑ์นะคะ เราจะสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ solid ก็คือของแข็งนะคะ ประเภทที่สอง liquid ก็คือของเหลว ประเภทที่สาม แก๊ส นั่นเองนะคะ ภาษาไทย ภาษาไทยก็เรียกแก๊สเหมือนกันนะคะ อ่า solid ของแข็ง liquid ของเหลว และแก๊สนั่นเอง ในทางวิทยาศาสตร์เราจะไม่เรียกก๊าซนะคะ เราเรียกแก๊ส อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันซิว่าสสารสามสถานะเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร อ่ะ เราดูภาพที่คุณครูให้มา ลองสังเกตภาพที่คุณครูให้มา มันจะมีสิ่งของสามชิ้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีก้อนกลมๆอยู่ข้างใน อ่ะ ไอ้ก้อนกลมๆที่ว่าเนี่ย ก้อนกลมๆแบบเนี้ย แบบเนี้ย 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 เขาเรียกว่าอนุภาคนะคะ อ่ะ อนุภาคของมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีละสถานะเลยว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันแหละ อ่ะ สสารประเภทที่หนึ่งก็คือของแข็ง ของแข็งที่เราพบในชีวิตประจำวันน่ะ เยอะแยะมากมายเลยถูกไหมคะ ซึ่งของแข็งเนี่ยมันจะมีอนุภาคเป็นยังไงคะ ดูสิ อยู่ชิดติดกันอย่างหนาแน่นมากเลย อ่ะ จดตามคุณครูก็ได้นะคะ อนุภาค อยู่กันอย่างเป็นไงคะ หนาแน่นมาก อ่ะ ต่อไป พูดถึงอนุภาคอยู่หนาแน่นแล้ว ทีนี้เมื่อมันอยู่หนาแน่นกันแบบนี้ แรงยึดเหนี่ยวมันก็จะทำไมคะ มากเช่นกัน มีแรง ยึดเหนี่ยว ระหว่างอนุภาค ก็จะ มาก แล้วรูปร่างของมันล่ะ รูปร่างของของแข็ง เช่น เหล็กเงี้ย เป็นไง รูปร่างมันมีการเปลี่ยนแปลง ไหม ไม่ มันอยู่อย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ รูปร่างและปริมาตรของมันก็จะ ไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะ ไม่ เปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างสิ่งของ เช่น เหล็ก ทองแดง น้ำแข็ง อ่ะ และอื่นๆอีกมากมาย นะคะ ใกล้ตัวของเราเนี่ยมีของแข็งเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ของแข็งก็คือสิ่งที่มีรูปร่างปริมาตรที่ไม่เปลี่ยนแปลง มีอนุภาคและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันเนี่ย มากนะคะ ต่อไปมาดูสารชนิดที่สอง ประเภทที่สองก็คือของเหลว อ่า พูดถึงอนุภาคอีก อนุภาคของของเหลวเป็นไงคะ ลองดูภาพสิ อยู่กันแบบหนาแน่นหรือว่าแบบหลวมๆ เมื่อเทียบกับเมื่อกี้นี้ อนุภาคอยู่กันอย่าง หลวมๆและ ค่อนข้างห่างมากขึ้นกว่าเมื่อกี้นี้ นะคะ เมื่ออยู่กันหลวมๆ อนุภาคอยู่ห่างกัน คิดว่าแรงยึดเหนี่ยวน่ะ จะมากหรือน้อยกว่าของแข็งคะ อ่า ใช่ก็ต้องน้อยกว่า ถูกไหมคะ ก็จะมี แรง ยึดเหนี่ยว ระหว่างอนุภาคเนี่ย น้อยกว่า ของแข็ง อ่า ทีนี้ แล้วรูปร่างของมันล่ะ ของเหลวเช่นน้ำใช่ไหมลูก น้ำเมื่อเทไปในภาชนะชนิดต่างๆ รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ แต่ ปริมาตรของมันเปลี่ยนแปลงไหมน้ำอะ ไม่เปลี่ยนแปลงปริมาตรก็ยังเท่าเดิม แค่เปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะที่ใส่เท่านั้นเอง อ่ะ แล้วก็บันทึก มีรูปร่าง ไม่ อ๋อ มีรูปร่างเปลี่ยนแปลง อ่ะ ขอโทษนะคะ มีรูปร่าง เปลี่ยนแปลง ตามภาชนะ ที่บรรจุ แต่ แต่ทำไมคะ ปริมาตรยังเท่าเดิม ปริมาตรไม่ เปลี่ยนแปลงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำ แอลกอฮอล์ น้ำมันนี่ เมื่อเราเทน้ำลงในแก้ว น้ำก็จะมีรูปร่างเป็นแก้ว เทน้ำลงในขวด น้ำก็มีรูปร่างเป็นขวด แต่น้ำมีปริมาตรที่ เท่าเดิมนะคะ มีปริมาตรที่ไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปสถานะที่สามก็คือ แก๊สนะคะ แก๊สอนุภาคเป็นไงแล้วลูก อยู่กันแบบหนาแน่นหรือหลวม ไม่หลวมและยิ่งกว่าหลวมอีก เขาเรียกว่าอนุภาคอยู่ กัน อย่าง กระจัดกระจาย อ่ะ แล้วแรงยึดเหนี่ยวล่ะ เมื่ออยู่กันอย่างกระจัดกระจาย แรง ยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคก็จะยิ่งทำไมอีก น้อยมาก และ แถมอีกอย่างหนึ่ง เมื่อมันมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อย มันจับมือกันแบบไม่แน่นแล้วอะ มันก็จะยิ่งสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระรวดเร็วใช่ไหมคะ แก๊สหรืออากาศเนี่ย อ่า อนุภาค เคลื่อนที่ไปมาได้ อย่างรวดเร็ว หรืออิสระนั่นเอง เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนก็ได้ใช่ไหมคะ อากาศ อ่ะ แล้วรูปร่างของมันล่ะ รูปร่างเปลี่ยนแปลงไหม เปลี่ยน อากาศมีรูปร่าง เปลี่ยนแปลง ทั้งรูปร่างและปริมาตรเลย ก็เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ อ่า เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ ยกตัวอย่างเช่น เช่นอะไรคะ ไอน้ำเนี่ย แก๊สออกซิเจนเนี่ยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย โอ ทู ก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ ซี โอ ทู ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศของเราเนี่ย มันอยู่อย่างกระจัดกระจาย มันเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนก็ได้ ถูกไหมคะ เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระรวดเร็วเลย แล้วเมื่อนำมาบรรจุแก๊สในภาชนะ รูปร่างของแก๊สก็จะเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ปริมาตรก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่ใส่ด้วยเหมือนกัน นะคะ ซึ่ง เอ๊ะ ลองมาดูโจทย์ซะหน่อย อ่า มีควิสหนึ่งข้อนะคะ อนุภาคของแก๊สมีการจัดเรียงตัวตามข้อใด อ่า มีสี่ช้อยกขคงกไก่จับตัวกันอย่างหลวมๆ เคลื่อนไหวได้ง่าย อืม ยังไงนะ จับตัวกันอย่างหลวมๆ เคลื่อนไหวได้ยาก อยู่อย่างกระจัดกระจาย อนุภาคเคลื่อนที่อย่างอิสระ จับตัวกันแน่น แรงยึดเหนี่ยวมีค่ามาก เคลื่อนไหวยาก ถามว่าอะไรนะ แก๊ส แก๊สคืออะไร ลองนึกสิ เอ๊ะ แก๊สก็อากาศไง อากาศเคลื่อนที่เป็นไงคะ เคลื่อนที่ได้ง่ายเลย อนุภาคมันอิสระ มันจับตัวกัน มันไม่แน่นเลย เคลื่อนไหวไปมาได้สะดวกสบาย อยู่อย่างกระจัดกระจายด้วยใช่ไหม เมื่อกี้ที่คุณครูสอน ดังนั้นข้อนี้ จึงตอบอะไรคะ ตอบ คอควายนั่นเอง อ่า เก่งมากเลยเด็กๆที่สามารถทำข้อนี้ได้นะคะ อ่า ทบทวนอีกหนึ่งครั้ง อ่ะ จบแล้วสำหรับโจทย์ข้อนี้ทบทวนอีกหนึ่งครั้ง อนุภาคของ สารทั้งสาม สถานะ ของแข็งของเหลวแก๊ส เป็นไงคะ อนุภาคของของแข็งอยู่กันอย่าง หนาแน่น อนุภาคของของเหลวอยู่กันอย่างหลวมๆ และอนุภาคของแก๊สอยู่กันอย่างกระจัดกระจาย ก็ส่งผลให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของของแข็งมาก รองลงมาก็คือของเหลว และน้อยที่สุดแรงยึดเหนี่ยวน้อยสุดก็คือแก๊สนั่นเอง ส่วนรูปร่างและรูปร่างของของแข็งเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลย ไม่เปลี่ยนแปลงทั้งรูปร่างและปริมาตร ส่วนของเหลว รูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุแต่ปริมาตรยังคงเดิม และของ แก๊สนะคะ รูปร่างและปริมาตรเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองอ่ะสำหรับสถานะของสารในวันนี้นะคะ แบ่งตามสถานะได้สามสถานะของแข็งของเหลวและแก๊สก็ฝากนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ เพื่อจะได้นำองค์ความรู้เรื่องนี้ไปเรียนในเนื้อหาต่อๆไปในรายวิชาวิทยาศาสตร์ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย